ขณะที่เดินมาได้สักพักก็มาเจอชาวบ้านชายหญิงสามคนกำลังเดินนำอยู่ข้างหน้าซึ่งไม่รู้ว่าพวกเขามาจากทางไหนทหารนายหนึ่งจึงทักออกไปว่า มีอะไรให้ช่วยไหมพร้อมกับเร่งฝีเท้าเข้าไปใกล้ พอได้ระยะห่างแค่สองสามเมตร ทหารทุกคนก็แทบช็อก เมื่อชายหญิงกลุ่มนั้น ได้กลายเป็นดวงไฟสีเขียวลอยขึ้นต่อหน้าทหารทั้งกลุ่ม ดวงไฟทั้งสามพยายามเข้าโจมตีพวกทหาร แต่ดีที่พวกทหารมีกันหลายคน เลยยังพอคุมสติไว้ได้ และค่อยๆล่าถอย เปลี่ยนเส้นทางเดินตรงไปยังถนนหลวง จนสักพัก ดวงไฟพวกนั้นก็หยุดและลอยหายขึ้นไปบนเขา